แล้วมีตัวอะไรบินมาด้วย เฮ้ยตัวอะไรอะเจ้าเปา โอ้ไปแล้วไปแล้ว ลงไปแล้วเอาเยอะๆเลยนะ ฮึบฮึบเยอะ อ๋อตอนนี้พี่เขานำมาก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทุงทุงตามมาเจ้าเปามาครับเฮ้ยทุงทุงทุงเดินมาแล้วเจ้าเปาเร็ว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 รีบรีบรีบหนีแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ ฮาราจูกุไทยแลนด์ครับเพื่อนๆแล้วดูเจ้าเปา อยู่บนรถนี่เห็นไหมอุ้ยมีแบบเป็นมอไซค์ด้วยนะไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทัวร์กันนะครับว่าที่นี่มีอะไรกันบ้าง ไปครับ ไปทางไหนก่อนครับ อ๋อไปทางนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีแบบ เกมครับ อ๋ออันนี้มันมีเกมอะไรบ้าง
โกคาร์ทกับ
เฮ้ยอันนี้มี ตู้คีบมนุษย์200 บาทมีโกคาร์ท200 บาท
พอเราเล่นแค่สองอันนี้ก็พอแล้ว
โอเคแล้วก็มีบ้านบอลนะครับมีแทมโพลีนมีบ้านบอล มีโปรด้วยนะเฮ้ย คีบมนุษย์กับโกคาร์ทรวมกัน300 บาทเฮ้ยเดี๋ยวเราเอานี้ไหม
เออ
โอเคโอเคได้แล้วก็ยังมีอีกนะครับมินิ ATV เรือบัมบันจี้จัมป์แล้วก็ตู้เต็มไปหมดเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเจ้าเปาจะคีบได้อะไร โอ้ มันมีพวกทุงทุงทุงด้วยนะ
ตามอันนี้ได้ไหม
ใช่ดิ โอ้แล้วนี่อันนี้คือของรางวัลครับถ้าสมมุติว่าเจ้าเปาเอาอะไรขึ้นมาได้เจ้าเปาก็จะได้ของนั้นตรงนี้จะเป็นบ้านบอลนะครับเราก็จะมีโอ้ยของเล่นเด็กเยอะเลยครับที่เนี่ยโอเคครับตอนนี้เราไปซื้อตั๋วมาแล้วนะครับก็เป็นตู้คีบหนึ่งแล้วก็รถโกคาร์ทหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวเจ้าเปาจะถูกกลายเป็นมนุษย์คีบครับ และนี่ก็จะมีของอยู่ด้านในครับด้านในก็จะมี รางวัลครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเจ้าเปาจะได้มาทั้งหมดกี่อันนะครับ
Okay.
เอาหันหลังให้พี่เขา เอาขาใส่เข้าไปครับ ฮึบ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาก็จะใส่หมวกครับ ฮึบเข้าไป โอ้หมวกสีแดงครับวันนี้ต้องดวงดีแน่นอน เอาละครับแล้วก็ถุงมือ ฮึบเข้าไป อีกข้างหนึ่งครับ ฮึบเข้าไป เดี๋ยวพี่เขาบังคับให้นะครับ โอเคในชู2 นิ้วสิ
ชูไม่ได้
<laughs> นี่ตอนนี้เจ้าเปากำลังจะกลายเป็นตู้คีบมนุษย์แล้วครับ ก้มหัวก้มหัวลงเอาละครับตอนนี้ กำลังจะดึงเจ้าเปาขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว เจ้าเด็กตู้คีบเอาละครับเอาละครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเจ้าเปาจะได้เท่าไหร่ครับ เอาละครับตอนนี้ ลงไปแล้วเอาเยอะๆเลยนะ ฮึบฮึบเยอะ ยังเอายัง เอาเลยเอาเลยเอาไม่ได้หลุดแล้ว เอ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วลอยขึ้นไปแล้วครับ ฮึบอ๋อพี่เขาเอาลงให้ไปเอาลงให้ไปเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาจะเอาเปาขึ้นไปแล้วเอ้ยได้ไหม ฮึบมาแล้ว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  เฮ้ยลงไว้ลงไว้อืดอืดอืดได้มาแล้วครับได้มากี่อันครับโอ้ โหได้มา3 อันครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าเจ้าเปาจะได้อะไรนะครับ เอาละครับโบ๊ะโอ้โหพี่เขาตอกดังโบ๊ะ ดังโบ๊ะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าเจ้าเปาได้เป็นอะไรครับ เฮ้ยพี่เขาแถมให้ครับพี่เขาแถมให้ครับ พี่เขาแถมให้อีก2 ลูกครับ อุ้ยยังพี่เขาแถมมาอีก3 ลูกครับ โอ้โหเพียบเอาละครับมาลุ้นกันครับว่าเจ้าเปาจะได้ทีวีหรือเปล่านะครับ เอาละครับอันแรกฮึบ S11 ครับ S11 นี่อันนี้ เอาไหนก็ได้ไหนก็ได้ครับในอันนั้น
ลิควิดแล้วกัน
เอาลิควิดไปใส่ถุงไว้ครับ S5 S5 นี่
กินเนี่ย
เอาสตีได้แล้วโอเคโอเคเอาไปครับ วิได้รางวัลเป็นเลขครับ ได้อะไรได้อะไร เจ้าเปาได้ตะกร้าครับ เอาละครับยังไม่หมดครับยังไม่หมด S10 S10 มานี่มานี่เฮ้ย ได้ลูกโป่ง ใช่ครับ เฮ้ยเจ้าเปาได้เลขอีกแล้วครับเจ้าเปาได้เลขอีกแล้ว ได้กล่องข้าว M14 เอาสีอะไร เดินไปเลือกเองเลย
Okay.
ได้กล่องข้าวไป1 อันครับ แล้วก็ S4 เจ้าเปานี่ S4
เฮ้ยสมุดตกกันบ้าน
ของเจ้าเปานี่ โอ้โหยังเยอะ ไปครับเดี๋ยวเราไปโกคาร์ทกันต่อครับบ้านลมตรงนี้บ้านลมนะครับ นี่โอ้โหเครื่องเล่นเขาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเฮ้ยมีชุดบาสด้วยตรงนี้ชุดบาส ชุดลงได้ตุ๊กตาครับ แล้วก็มีนี่ เครื่องกดครับอ๋อมีปลาเป้าตรงนี้เป็นปลาเป้า เฮ้ยยิงธนูด้วย มีปลาโป่งตรงนี้นะครับ ยิงปืนด้วยยิงปืน ไป ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาครับ โอ้สนามโกคาร์ทใหญ่มาก
เลี้ยวขวาก็ฟ้าตรงนี้
อันนั้นน่าจะเป็นสนามของผู้ใหญ่ครับ อันนี้น่าจะเป็นสนามเด็กครับเดี๋ยวไปเข้าด้านนู้นนะครับ
Okay.
โอเคครับตอนนี้ พร้อมแล้วครับ เจ้าเปาอยู่บนรถโกคาร์ทแล้วครับเพื่อนๆ พี่เขาก็จะสอนก่อนนะครับ ไปแล้วครับ นี่ตีโค้งโอ้โหเร็วซะด้วยครับเร็วซะด้วยครับ นี่ตีโค้งครับตีโค้ง โอ้โห โอ้โหดิฟมาอย่างเร็วครับเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยเร็วมากครับ ผ่านมาแล้ว ตีโค้งไปโดนครับ เดี๋ยวเราให้ดูเจ้าเปาขับรถโกคาร์ทไปเรื่อยๆครับ โอ้โห มีสายด้วยครับมีสายด้วยครับขับตามครับโอ้โหเร็วมากเร็วมาก เอาละครับตีโค้งตีโค้งแหม เกิดการแข่งขันกันแล้วครับเจ้าเปาอยู่นะครับโอ้โหพี่ขับตามอย่างรวดเร็วครับ เอาละเอาละแล้วใครจะชนะครับใครจะชนะครับเดี๋ยวนะ คุณพ่อมาแอบในนี้เลยครับโอ้โหพี่เขาดิฟครับพี่เขาดิฟ โอ้โหพี่เขาจะแซงแล้วพี่เขาจะแซงแล้วเจ้าเปาฮึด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 โอ้โหการแข่งขันเริ่มดุเดือดครับเฮ้ยพี่เขาแซงมาแล้วโอ้ย โอ้โหเฉียดฉิวไปนิดเดียวครับ โอ้พี่เขาดิฟโชว์นะครับ โอ้โหเจ้าเปาเหยียบเต็มแรงครับเหยียบเต็มแรง <laughs> รอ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 แอบรอครับ ขับหนีไปครับ พี่เขาขับตามมา โอ้โหเจ้าเปาขวางไว้เจ้าเปาขวางไว้ เอาละ โอ้โหมากันสูสีครับมาแล้วมาแล้วเอาแล้วไอ้ขับมา อ๋อตอนนี้พี่เขานำมาก่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทุงทุงตามมาเจ้าเปามาครับเฮ้ยทุงทุงทุงเดินมาแล้วเจ้าเปาเร็ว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 ดิบดิบดิบหนีเร็ว เอามีการชะลอครับมีการชะลอครับ เอาละครับเอาละครับโอ้โหพี่เขาดิฟมาครับ ปึ๊บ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 เจ้าเปามองถนนด้วยมองถนนด้วย นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไซเรนเฮดกระสือมาเจ้าเปาเร็วเร็วเร็ว เกือบไป เกือบไปครับ โอเคครับไปครับเดี๋ยวตอนนี้ เราจะไปตะลุยกันนะครับ นี่อันนี้ตอนนี้เขาจัดเป็นเทศกาล ปีใหม่คริสต์มาสนะครับจัดเป็นเทศกาลคริสต์มาสนี่ สนามโกคาร์ทก็มีครับนี่ สวยมาก มุมถ่ายรูปเยอะนะครับที่เนี่ย นี่ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะครับเนี่ย เขาโปรยเหมือนมีหิมะอยู่ด้วยครับ เห็นไหม มีแมวด้วยมีแมว แล้วเมืองเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับเมืองประเทศญี่ปุ่นนะครับ ให้เช่าชุดยูกะตะครับเพื่อนๆ ชุดยูกะตะก็คือชุด มีปลาด้วยเหรอ อุ๊ยจริงด้วยมีปลาด้วย อ๋อเอาไปดูกันครับ เดี๋ยวไปดูว่าฝั่งนู้นมีอะไรอีก
Okay.
ขายของจะเป็นพวกตุ๊กตาแล้วก็หมวกนะครับ มีตุ๊กตา มีคาปิบาร่า
คาปิบาร่า
นี่เจ้าเปาชอบคาปิบาร่าครับ เฮ้ย มี เป็ดหน้ามึน เป็นกบเนี่ย เป็ดใส่ชุดกบ
แล้วก็มีกระบี่ไปเลยนะ
เออ มีคาปิบาร่ามันกินอะไรอะ
ไม่ใช่ มันน้ำมูก
น้ำมูกไหล <laughs> คาปิบาร่าน้ำมูกไหลอะ ว่าเดี๋ยวมีไปดูว่ามีร้านค้าอะไรบ้างนะครับ โอ้ นี่เป็นร้านค้าพวก ของเล่นนะครับ ของเล่น
Yes.
อันนี้ดาบพิฆาตอสูร อ๋อ ตรงนี้สวยนะครับ นี่เห็นไหม เหมือนอยู่ในประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับเพื่อนๆ
Yes.
อ๋อ แล้วก็มีโปสเตอร์นะครับ เพียบเลย ของเล่นจากประเทศญี่ปุ่น
ไม้ครับมาแน่
อ้าว นั่นน่ะสิ ตาเหมือนกันนะเพื่อนๆอ๋อ
มีไม้ครับด้วยบอกเหลี่ยมๆอ่ะ แล้วก็คุณหมู
ใช่หมูเป็น Minecraft เหมือนกันใช่ไหม โอเคครับ
Okay.
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทะลุมิติเข้าไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่เข้าอุโมงค์ไปครับ นี่เข้ามาแล้ว
เข้าไปแล้วควรมองทางขวาก่อน
เราก็โผล่ โอเค ควรมองทางขวาก่อน
โอเคเจอลิง
<laughs> ฝั่งนี้มีลิงครับ มีลิงเพียบเลย อ๋อ เฮ้ย เปามีประตูตรงนู้นอีกอันนึง เดี๋ยวเจ้าเปาจะหาหมาให้เจอนะครับ เดี๋ยวดูว่า เจ้าเปาจะเจอหมาหรือเปล่านะครับ
เจอแล้ว
อ๋อแต่อันนี้เหมือนญี่ปุ่นจริงนะเพื่อนๆ
Yes.
เนี่ยพอได้ยินเสียงหมาอึ หมามันอึอะ เนี่ยตัวนี้มันอึอะ
ตีปลา
เฮ้ย มันอึเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยไหนเดี๋ยว เอามาเพื่อนๆดูดิ มันอึเป็นอะไร เฮ้ย
ฮะหมาอื้อเป็นเบลอด
นั่นน่ะดิ นี่มันเป็นตัวนี้ อาบากาสโมเหรอ หรือว่ามันชื่ออะไรอ่ะ
ร่างกันกลายเป็นตีปลาตก
โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว หมายความว่า
ตี
รวมร่างได้เหรอ เฮ้ย แต่เราได้ตัวไหนมาเนี้ย
แต่ว่าตัวที่แปดอะทำไม
อ๋อ โอ้โห แล้วงี้อีกเยอะเลยนะเพื่อนๆ เราจะเจอหมดไหมที่เนี่ย โอเคครับ โอ้โห ลัดป่าไปครับเพื่อนๆ โอ้ อันนี้เป็นแบบพวกภาพวาดนะเพื่อนๆ ภาพวาดของประเทศญี่ปุ่นครับ
Yes.
แล้วก็เดินเลาะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปดูรูปหน้าห้องน้ำนะ เมื่อกี้พ่อเห็นอยู่ มันเป็นรูปหน้าห้องน้ำเพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ แล้วก็ ฝั่งนู้นเป็นห้องน้ำผู้หญิงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าที่บ่อน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำที่ประเทศญี่ปุ่น
ที่เราจับมัน
พ่อเคยได้ยินว่ามันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่นครับ นี่ตรงนี้มาดู
ใครได้กินก่อนชื่อ
ใครได้กินแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์ครับ
อ๋อ
นี่เห็นไหม หุ้ยใสมาก เฮ้ยใสจริงใสจริง นู่นมีที่ตักน้ำตรงนู้นด้วยนะครับ
กิน
ปึ๊บเสร็จแล้วก็ดื่ม <laughs> โอ้ โอ้น้ำเขาใสมากครับ นี่อุปกรณ์ตักน้ำเขาจะเป็นกระบอกแบบนี้นะครับ เป็นกระบอกไม้ไผ่ครับ
เหลือให้ได้มี
นี่เป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นเขานะครับ เห็นไหม เฮ้ยมีรถไฟความเร็วสูงด้วยตรงนั้นนะ แล้วมีตัวอะไรบินมาด้วย เฮ้ยตัวอะไรอะเจ้าเปา ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยบอมบาดิโดคอกดิโด บินไปแล้วดิ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายตุ๊กตาญี่ปุ่นให้ดู อะไรนะ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายตุ๊กตาญี่ปุ่นไปก่อนนะ นี่คือตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ ไหนเจออะไร ไหนไปดูครับ เจ้าปาบอกว่าเหมือนจะมีเบลอดอยู่นะครับ นั่นมันอึหมาโถ ที่ศาลเจ้าอ่ะถ้าอธิษฐานอะไรอ่ะเราอาจจะได้อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆตามไปเดี๋ยวเจ้าเปานี่เห็นไหมมาถึงเจอพระก่อนเลยทางนี้เจ้าเปาศาลเจ้าอยู่ตรงนี้ อ๋อเจ้าเปา จะเข้าร้านนี้ก่อนครับ ไปโอ้โหลึกเข้าไปเยอะเลยนะเพื่อนๆเดินตรงไปเลยเดินตรงไปได้เลย เดินตรงเข้าไปครับเข้าร้านไปเลย เอาไปกระแพงโถ่เอ้ย มันเป็นภาพสามมิติเพื่อนๆเข้าไปไม่ได้นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย นี่เห็นไหม มันเป็นภาพสามมิติครับตอนแรกเรานึกว่าเข้าไปได้เนอะ ใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปที่ศาลเจ้ากันครับ เราไปอธิษฐานเพื่อเราจะได้ Italian Brainrot อันอื่นนู้น อ๋ออันนี้เป็นพระใหญ่ไดบุสุนะครับ ไปครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปอธิษฐานที่ ศาลเจ้าแมวกวัก <laughs> ใช่ไหม อ๋อโอเคอันนี้เป็นศาลเจ้าครับศาลเจ้าแมว เป็นเทพเจ้าแมวโอ้ยเขามีกระดิ่งอันใหญ่ เราไปอธิษฐานกันครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปอธิษฐานโดยสั่นกระดิ่งอันใหญ่นะครับสั่นเลย กระดิ่งอันใหญ่นู้นครับ นี่เอานกไปเลย <laughs> นกไปเลยนี่ให้เพื่อนๆดูศาลเจ้าแมว
แมวปักมือที่
เนี่ยแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเหรียญครับโยนลงไปในนี้ครับเนี่ยโยนลงไปในนี้เพื่ออธิษฐานว่าถ้าเราอธิษฐานสำเร็จแล้วเราก็จะได้สมความปรารถนา โอเคอธิษฐานว่าอะไร
ขอให้ไม่เจอเบนหรอก
ไม่เจอเบลอดให้เจอดิ
ขอเจอ
เร็ว เจ้าพออธิษฐานแล้วเนาะว่าให้เจอเบลอดนะครับ
ขอให้มันยกตัวนี้ได้แล้วก็เก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเราจะเจอจริงๆ
โอ๊ย
เฮ้ย
กล่องบี้เลย
เฮ้ยของพี่เลยโอ้โหเมื่อกี้เราโยนแรงหรือเปล่าได้เป็นอะไรอ่ะ
เจอตุ๊ก
เฮ้ยเป็นทุงทุงเหรอโอเคแมวฝักที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงครับเราได้มาอีกหนึ่งตัวครับเพื่อน
อัตโนนะอัตโนนะโถ
อ๋อโอเคโอเคพอขยับครับ นี่ โอ้ดังมาก อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปต่อครับเราก็สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ
ไปตรงอื่นได้ไหม
นี่อันนี้เป็นบ้านขายตุ๊กตาญี่ปุ่น
แต่ไม่ค่อยมีคนแถวนี้
ใช่ใช่ อันนี้เป็นร้านฮอกไกโด อ่ะเดี๋ยวทะลุไปช่องนี้ อ๋อนี่ตรงนี้เขามีแบบที่ให้ปั่นเรือเป็ดด้วยนะเมื่อกี้พ่อเห็นแต่ว่าอยู่ด้านหน้าครับ ไป เฮ้ยแต่มุมถ่ายรูปที่นี่เยอะนะสำหรับใครที่เป็นสายแบบถ่ายรูปนี่สามารถมาที่นี่ก็ได้เลยครับเพื่อนๆ โอเคเจ้าเปาเข้าบ้านเฮ้ยไม่ใช่ชนอีกแล้วไง โอเคครับไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าว่าจะมีร้านอะไรอีกบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ ระบายสีนะครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าใครอยากระบายสีก็มาได้ มีต้นไม้กระบองเพชรด้วย
Yes.
นี่อันนี้ที่เจ้าเปาไปมาเมื่อกี้ครับมีปืน นี่ประลองความแม่นครับ ปาโป่งด้วยนะครับมีปาโป่ง มียิงตุ๊กตาตรงนี้ ตักไข่ครับโอ้โหของเล่นเขาเยอะนะครับ
โอ้โห
Yes.
นี่โอ้โหทำเล่ท่าเล็งดู ไปดูฝั่งนู้นว่ามีร้านอะไรครับ ก็มีที่นั่งทานข้าวตรงนี้ด้วยฝั่งนี้จะเป็นร้านน้ำนะครับ มีร้านน้ำแล้วก็เป็นอาหารญี่ปุ่น เฮ้ยเจอตุ๊กตานี้แล้วครับเพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์บอกด้วยว่านี่เราเรียกว่าตุ๊กตาอะไร เฮ้ยมีราเมงด้วยใช่ปะ
ทำไมเหมือนเคยเจอตัวนี้
<laughs> อันนี้เคยเจอตัวนี้ แล้วนี่ร้านชาเขียวครับ มีร่มด้วยครับบรรยากาศดีนะครับมีที่ให้เลี้ยงปลาด้วยตรงนั้นเลี้ยงปลาได้ เฮ้ยมันมีปลาเหรอเจ้าเปาเมื่อกี้พ่อยังไม่เห็นเลย ไปดูดิ
ไม่ใช่ มีปะ
โอ้โห นี่ก็จะเป็นร้านน้ำ มีเฮ้ยมีอาหารด้วย มีอาหารด้วยถ้าเจ้าเปาจะกินอาหารครับ
Yes.
นี่แล้วก็มีปลาหมึกปลาหมึก เฮ้ยแล้วก็มีไอติมเฮ้ย
ไอติมแบบเส้น
ไอติมเป็นเส้นนะครับเขามีจุด ทำลายล้างครับนี่เขาจะมีขวดครับ3 ขวด50ครับนี่เห็นไหม นี่เป็นที่ระบายอารมณ์นะครับในคลายเครียดคลายเครียดส่วนเจ้าเปาครับกำลังเล่นอันนี้อยู่ครับ ดูว่าเจ้าเปาจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับ เอาละครับเอามือขาเอาขา เอามือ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 เดียวมือเดียวขา ขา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 อะไรอีกอันนึง ขาเอาแล้วทำไงนะ มือมือขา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  เฮ้ยจะสุดแล้วจะสุดแล้ว ฮึบโอ้โห สุดแล้วครับ แล้วเนี้ยอันนี้ทำไง
เล่นไม่เป็นอ่ะ
โอเคเดินสีขาวห้ามโดดห้ามเหยียบสีแดง ฮึบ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 เออลบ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  ฮึบฮึบ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาเจ้าเปาไปต่อกันครับที่ รถไฟนะครับ เหมือนนะเหมือนทุงทุงทุงนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม นี่เราก็จะมีรถไฟครับ เดี๋ยวเจ้าเปาจะไปดูว่าขึ้นรถไฟเท่าไหร่ครับ โอเคครับตอนนี้เราซื้อตั๋วรถไฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ1คน60 บาทนะครับ2คนนี้ก็คือ100 บาทครับตอนนี้รถไฟออกจากชานชาลาแล้ว ยูฮู เดี๋ยวเราจะไปชมที่นี่ครับรอบๆนะครับ ไปเลยนี่ตรงนี้เมื่อกี้เราซื้อตั๋วนะครับแล้วก็ มีตุ๊กตา เฮ้ยฝั่งนี้ที่เจ้าเปาบอกว่าเจอกอซิลล่าใช่ไหม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกอซิลล่านะครับ
ตารางมันติดกับตรงนั้นแม่
อ๋อ ผ่านไปก็คือเจอ sheep เอ้ยอันนี้เพราะว่า goat นะแพะนะครับอันนี้เป็นแพะ แต่ว่าเจ้าเปาบอกว่ามีแกะด้วยเหรอ โอเคเราจะมีแกะด้วยนะครับ อ๋อมีม้าด้วย
กลับมาชี้แม่
ไหนไหนไหนเออใช่ครับมีแกะด้วยครับเพื่อนๆมีอ้าวแกะอึพอดี <laughs> โอเคครับมีเสียงบีบแตรตลอดเวลานี่ฝั่งนี้มีเรือเป็ดด้วยนะครับ หลายอันเลยถ้าใครจะมาก็สามารถมาเล่นได้ ได้มานั่งรถไฟด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ใกล้ถึงหรือยังครับใกล้ถึงหรือยัง ยังไม่ใกล้ถึงก็อดซิลล่าหรอ เอาละครับเอาละครับเอาละครับ
นั่นน่ะ
เฮ้ยนี่มันภูเขาไฟฟูจินี่นะ นี่มันฟูจิยาม่า
ทำไมก็จะได้มัน
อ๋ออันนั้นก็อดซิลล่าใช่ใช่ใช่
มาดูอ้วน
จริงจริงเดี๋ยวพ่ออย่าขยับเยอะเดี๋ยวรถไฟเขาตกรางครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ไซเรนเฮดกระสือมาแล้วเร็วเร็วหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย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 จะมาไม่รู้ตัวเฮ้ยไปแล้ว เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเดินมาดูก็อดซิลล่าอีกทีนะครับเพราะว่าพอขยับเยอะไม่ได้เดี๋ยวเราตกรางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นนี่ก็อดซิลล่าครับเพื่อนๆ ตัวเป็นๆเลยปะเนี่ย โอ้ มันอยู่ใต้ดินอ่ะเจ้าเปาหางมันโผล่ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเปาไปดูนะ
เจอแล้ว
ใช่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแบมบูใหญ่นะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากมาทานอาหารก็มากันได้ครับโอ้ยตอนนี้รถไฟเร่งแล้วเร่งความเร็วแล้วครับ โอ้เขามี zipline ด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้เป็น zipline นะเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับนี่ ไปเลาะไปเรื่อยๆครับ นี่ป้ายร้านเขานะครับ ร้านอาหารแบมบูใหญ่ครับ โอ้ตัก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 โอ้เลาะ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  <laughs> โอ้ตอนนี้เร่งความเร็วครับเร็วมากเร็วมาก เร็วมากอะเมื่อกี้อะ เสร็จแล้วฝั่งนี้เป็นบ่อบัวนะครับนี่ อันนี้วิวร้านนะครับวิวร้าน สวยๆเลยครับเพื่อนๆ เฮ้ยเจ้าเปา มีทุงทุงทุงตามมาด้วยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยดีนะรถไฟเราเร็วครับ ใกล้จะถึงชานชาลาของพวกเราแล้วครับ
ใจเลยรถไม่ช้า
นี่เขาจะต้องบีบแตรตลอดครับเพราะว่าเดี๋ยวใครเดินตัดรถไฟเรา ครับนี่กลับมาเจอทุงทุงทุงเหมือนเดิมครับ เราถึงชานชาลาของพวกเราแล้วไปครับเมื่อกี้ เราจะไปดูก็อดซิลล่ากันครับ อันนี้เขาก็มีรถ ATV ให้ขับด้วยนะครับ
ขับไป
200 บาทครับรถ ATV แต่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปเจอกับก็อดซิลล่าตัวจริงนะเพื่อนๆ
เห็นเหมือนอย่างนั้นนะเข้าได้
โอ้
ภูเขาไฟ
นี่มีแบบที่ระบายสีด้วยนะ นี่ไงเพื่อนๆ หุย ก็อดซิลล่านี่เราเข้าไปบังคับได้เหรอ เพราะว่ามันเหมือนมีช่องบังคับ เฮ้ยเข้าได้เหรอ มืดไปนิดนึงครับ
ได้มันมีไฟ
เอาเราไม่เข้าดีกว่านี่ไงที่เราผ่านไปครับภูเขาไฟฟูจิครับ ฟูจิยาม่า
เดี๋ยวมันจะพ่นไฟตอนกลางคืน
อ๋อ เจ้าเปาบอกว่ามันมีไฟครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูเต็มๆนะนี่เห็นไหม ตัวใหญ่มากครับก็อดซิลล่า เห็นไหม ก็อดซิลล่าตัวเบ้อเริ่มเลยครับเพื่อนๆนี่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟฟูจิ หุยทำเหมือนนะ ก็อดซิลล่าเขาอะ เขาทำเหมือนนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม สวยเลยอะ นี่ยอดภูเขาไฟฟูจิครับ อ๋อมันมีถ้ำไม่เข้าช่วงนี้ เดี๋ยวจะให้เจ้าเปาถ่ายรูปกับภูเขาไฟฟูจินะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับให้อาหารสัตว์ครับ นี่เพื่อนๆดูดิ
ตัวนี้อ้วน
เฮ้ยมันเป็นลูกมันน่ะ
มีอ้วนเนี่ยอ้วน
ใช่ใช่ใช่ลูกมันน่ารักมากเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม อุ้ยเพียบเลยอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเป็นไงบ้างเจ้าเปา
สนุก
สนุกโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ไหนกันครับตามไปกันต่อเลยไป